สวัสดีครับอยู่กับหมอเฟิร์สนะครับวันนี้นะครับมีคำถามนะครับมาจากทางบ้านว่าเอ๊ะทำไมนั่งอยู่แต่ในออฟฟิศนะครับแต่ว่าเกิดฝ้าจุดด่างดำขึ้นเต็มหน้าเลยครับแล้วแบบนี้จะต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้หมอจะให้คำตอบกันครับผมอันดับแรกเลยนะครับต้องรู้ก่อนนะครับว่าหลักการเกิดฝ้าเนี่ยมันมีได้จากหลายปัจจัยเนาะซึ่งปัจจัยสำคัญเลยก็คือแสงแดดนะครับแสงแดดเนี่ยมีตัวการสำคัญเลยนั่นคืออัลตราไวโอเลตหรือที่เรียกกันสั้นๆว่า UV นั่นแหละมันทำให้เม็ดสีเมลานินที่อยู่บริเวณผิวหน้าของเรานะครับเกิดการกระตุ้นขึ้นนะครับมันทำให้มีรอยด่างดำแล้วก็ฝ้าเกิดขึ้นนั่นเองครับมันก็เลยเป็นคำตอบนะครับของคำถามเมื่อข้างต้นนะครับว่าทำไมถึงเกิดจุดด่างดำเนาะซึ่งการที่เรานั่งอยู่ในออฟฟิศเนี่ยมันก็เกิดจากแสง UV นี่แหละครับที่มาจากหลอดไฟไปกระตุ้นนะครับทำให้เม็ดสีเมลานินที่หมอว่าในช่วงต้นเนี่ยมันทำงานครับกลายเป็นว่าหน้าเราก็เลยเกิดฝ้าแบบไม่ทันรู้ตัวเลยเพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับก็คือทาครีมกันแดดครับแม้ว่าจะอยู่ในที่ร่มก็ตามนะครับก็ควรทาครีมกันแดดบ้างนะครับอย่างแบบ SPF สัก50อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับผมก็วันนี้นะครับมาให้ความรู้สั้นๆแบบนี้เลยนะครับถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม